สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการ Where You Are
Where you are
สวัสดีค่ะ พี่น้ำขิงนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ใบตองค่ะ
ตองค่ะตองค่ะ หนูชื่อตองค่ะกับต้นกระเป๋าโบ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วค่ะพี่น้ำขิง
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัย walailak ค่ะ
วลัยลักษณ์ค่ะ ค่ะมหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีการเรียนการสอนนะคะที่มากมายหลายรูปแบบนะคะ และวันนี้พบกับการเรียนของการท่องเที่ยวและการโรงแรม เพราะฉะนั้นเราจะ
ค่ะ ซึ่ง เราไม่ได้เรียนเพียงภายในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเราเรียนไปด้วยเที่ยวไปด้วยค่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่น้ำขิง
ไป เกาะสมุยค่ะ
วันนี้เราได้ไปไกลถึงเกาะสมุยเลยตื่นเต้นจังเลยพร้อมหรือยังคะวันนี้พร้อมหรือยังคะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเลย พร้อมแล้วค่ะพร้อมเห็นไหมคะ
พร้อมแล้วเหมือนกัน ไปเลยไหมคะ
โอเคค่ะไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกลางทะเล
ทะเลอ่าวไทยค่ะและก่อนที่เราจะไปถึงเกาะสมุยนะคะเรามาเม้าท์มอยกันดีกว่าค่ะว่าการท่องเที่ยวการโรงแรมของม.walailakเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรกัน
แน่นอนค่ะการท่องเที่ยวของเรานะคะไม่ได้มีเพียงเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวแน่นอนค่ะก็เรามีถึงไปเที่ยวเพียง9ทริปใน9เทอมนะคะ
ค่ะและเทอมที่แล้วนะคะเราไปกันถึงจังหวัดกระบี่ค่ะเพื่อไปดูงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการโรงแรมค่ะและได้ข่าวว่าเทอมนี้เราจะไปไหนกันคะ
ค่ะ ไปเชียงคานค่ะ
ไปถึงเชียงคานจังหวัดเลยนั่นเองค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะห้องเรียนของเรานะคะไม่ได้เรียนกันเพียงในห้องเรียนอย่างเดียวค่ะห้องเรียนของเรานะคะมีอยู่ทั่วโลกค่ะ
ค่ะและการเรียนของเรานะคะมีถึง3กลุ่มเรียนนะคะก็คือ1การท่องเที่ยว2การโรงแรมและ3เชฟค่ะซึ่งเดี๋ยวถ้าเราไปถึงที่เกาะสมุยเนี่ยเราจะได้เห็นพี่ๆของเราค่ะว่าเขาเรียนอะไรกันตอนนี้เดี๋ยวตามตองกับน้องขิงมาเลยค่ะว่าเขาเรียนอะไรกันมา
อากาศดีจังเลยเนาะ
ใช่วันนี้อากาศดีจังเลยฝนไม่ตกด้วย
เฮ้ยแกนี่ไงถึงโรงแรมแล้ว
อ้าว โรงแรมนี้ที่พี่เขา work เป็นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เราไปโรงแรมนี้กันดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าแต่ฉันหิวข้าวแล้วอ่ะฉันว่า
ฉันก็เหมือนกันฉันว่าฉันเริ่มหิวแล้ว
ไปกินข้าวดีกว่า
ทำไปหากินข้าวกันเถอะ ว้าย
พี่ดาวการจัดการสวัสดีค่ะ
อ้าว พี่สวัสดีค่ะพี่มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
อ๋อวันนี้พี่มาเรียนวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่มค่ะ
อ๋อ
นี่พี่มารับเมนูเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยถ้านั้นเดี๋ยวของน้องขอเป็นไอซ์ช็อกโกแลตเลยนะคะค่ะ
ไอซ์ช็อกโกแลตนะคะ
ของน้องขอเป็น
น้อง
fresh milk ก็แล้วกันค่ะ
เรดมิลนะคะโอเคค่ะ
แล้วนี่ห้องเรียนของพี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่มอของเราจัดการเรียนการสอนที่แบบเต็มรูปแบบค่ะ
โอ้โห
อุ้ยทุกคนบอกแล้วนะคะว่านี่ห้องเรียนของเรามีอยู่ทั่วโลกจริงๆค่ะ
นี่นะคะความน่าเรียนของสาขาของเรานั่นเองค่ะขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ทะเลสวยแล้ววันนี้ ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปว่ายน้ำฉันด้วย
จะใส่ชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยวเจอเลยชุดว่ายน้ำ
พี่เดือนมหาลัย
อุ้ยรุ่นพี่เต้าความรัก
อิ่มแล้ว
ใช่อิ่มมากๆเลยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเรายังมีพี่ที่เรียนอีกวิชาหนึ่ง
ใช่รู้สึกว่าวันนี้พี่เขาเรียนวิชาแม่บ้านนะคะ
ใช่หรือว่าเราไปดูกันเลยไหมไปดูพี่กันเนาะไป
ไปกันค่ะ และนี่นะคะเป็นบรรยากาศห้องเรียนนะคะห้องปฏิบัติการ5ดาวนะคะสำหรับพี่ๆที่มาเรียนวิชาแม่บ้านค่ะ
ซึ่งมีทั้งอาจารย์ในส่วนของวิชาการและอาจารย์วิชาชีพในการสอนนะคะน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ
เราจะพามาดูพี่ๆเขา work base ที่สนามบินนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แต่ work base นี่หมายถึงอะไรคะพี่ตอง
ค่ะสำหรับการ work base นะคะก็คือการบูรณาการการเรียนรู้ในการทำงานค่ะ ซึ่งหากเรามีครูวิชาการที่สอนในห้องเรียนแล้ว เราก็ต้องมีครูวิชาชีพที่สอนนอกห้องเรียนด้วยค่ะ และมหาวิทยาลัยของเรานั้นเน้นในเรื่องของการเก่งวิชาการเชี่ยวชาญปฏิบัติค่ะ
เก่งวิชาการเชี่ยวชาญปฏิบัตินั่นเองค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปพูดคุยกับอาจารย์กันเลยค่ะ
Work Based Learning นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าโครงการการเรียนรู้เชิงบูรณาการกับการทำงานนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นเด็กปี 2 ออกมาเรียนรู้นะคะ โดยมีคุณครูวิชาการก็คือครูนะคะมาจากภาควิชาการ แล้วก็ที่เห็นอยู่อะค่ะจะเป็นคุณครูวิชาชีพนะคะ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาการดำเนินงานนำเที่ยวและงานมัคคุเทศก์เพราะฉะนั้นก็จะมีคุณครูวิชาการในวิชานี้ แล้วก็วิชาชีพคุณครูก็ได้เชิญวิทยากรพิเศษที่เป็นมัคคุเทศก์อาชีพจริง ๆ ที่เขาทำงานจริงๆอะค่ะ มาสอนแล้วก็มาสาธิตแล้วก็ให้รุ่นพี่ฝึกปฏิบัติ
ว้าว น่าสนใจจริงๆเลยนะคะ นี่อยากขึ้นปี2เลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเรียนเรียน
พี่คะ พี่คะพี่คะ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้มาเรียนอะไรกัน
อ๋อวันนี้นะคะพวกเราก็มาเรียนเรื่อง transfer in แล้วก็ transfer out ค่ะ
อ๋อ แล้ว transfer in transfer out มันคืออะไรเหรอคะ
ก็ transfer in นะคะก็คือการรับผู้โดยสารขาเข้านะคะ แล้วก็ transfer out ก็คือการรับผู้โดยสารขาออกค่ะ
อ๋อ แล้วสนุกไหมคะวันนี้แบบ
สนุกมากเลยค่ะ ได้รับความรู้ใหม่ๆมากเลยค่ะ
อยากมาเลยนะคะเนี่ย
เราสองคนต้องได้มาบ้างแหละนะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ นอกจากพี่ๆนะคะ จะไปเรียนรู้กันที่สนามบินแล้ว พี่ๆก็ยังมาที่สถานที่ธรรมชาติอีกนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ห้องเรียนเราก็อยู่ทั่วโลกเหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะพี่ๆของเรานะคะ มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเส้นทางการท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าพี่เขาเรียนอะไรกัน ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เซนทาราวิลล่าสมุยค่ะ
เซนทาราวิลล่าสมุยค่ะ ค่ะ นอกจากรุ่นพี่ปี 2 นะคะ จะได้ไป work base แล้ว
เราปี 3 ปี 4 นะคะ ยังต้องสหกิจศึกษา ซึ่งวันนี้เราจะมาดูรุ่นพี่ของเราที่สหกิจศึกษาครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าพี่เขานั้นทำอะไรและเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างในการสหกิจศึกษา เราไปตามหาพี่เขาเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ น้องๆ คะนี่ตอนนี้เราเจอกับพี่มีนแล้วนะคะตอนนี้พี่มีนสายกิจศึกษาครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
พี่สายกิจศึกษาครั้งที่สองแล้วครับตอนนี้
อ๋อแสดงว่างั้นก่อนหน้านี้พี่มีนก็เคยสากิจศึกษามาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก่อนหน้านี้พี่สายกิจศึกษาในตำแหน่งของ
อ๋อ
FB
อ๋อ
ใช่ครับ Food and Beverage
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
แล้วทำอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกบริการอาหารและเครื่องดื่มอะครับเป็น service ต่างๆให้กับลูกค้าใช่ครับ
แล้วใน การสหกิจครั้งนี้ของพี่อะค่ะ พี่ทำในตำแหน่งอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้พี่ทำในตำแหน่งของclerk ครับ clerk เป็นเลขาของคุณแม่บ้านซึ่งเป็นการควบคุมตั้งแต่ maid พนักงานแล้วก็ ประสานงานกับ แผนกต่างๆครับแล้วก็ในส่วนของเอกสาร
และในการสหกิจครั้งนี้ของพี่พี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
พี่ใช้ระยะเวลา8เดือนครับ
โห
8 เดือน
8 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะถือว่ายาวนานมากเลย
ใช่ครับเพราะมันเป็นการสหกิจสองครั้งติดกันคือครั้งที่สองและครั้งที่สาม
อ๋อ
ขนาดปี 2 ปี 3 ปี 4 มีทั้ง work base แล้วก็มีทั้งสหกิจศึกษา โอ้โห สาขาของเราเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำงานเหมือนเสมือนพนักงานจริง เราจะได้งานก่อนคนอื่นแน่นอนค่ะพี่น้ำขิง
แน่นอนค่ะรวมๆแล้วเป็นแบบเกือบปีนะคะเกือบปี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เลยแบบ ประสบการณ์แน่นมากค่ะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะพี่ม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ีน
ขอบคุณครับ
ะ น้องๆเห็นไหมคะว่าหลักสูตรอุตสาหกรรมการบริการหรือ
การท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ดีขนาดไหนนะคะเพราะมหาลัยของเราเก่งวิชาการเชี่ยวชาญปฏิบัตินั่นเองนะคะ
และเรายังมีห้องเรียนปฏิบัติการในสถานที่จริง ภายใต้เครือข่ายสถานประกอบการคุณภาพทั้งในไทยและในต่างประเทศค่ะ
ไม่แปลกใจกันเลยนะคะ ว่าทำไมพี่ๆของเราหลายคนนะคะ ถึงได้งานทำก่อนจบการศึกษา
หากน้องๆคนไหนสนใจเรียนหลักสูตรของเรานะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์นี้อ๋อ อันนี้นะคะ <laughs> และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ walailakchannel
สำหรับวันนี้รายการ
Where you are
Where You Are ขอลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย